อ้าว พีมาแล้วเหรอ ได้อะไรมาฝากป้าบ้างเนี่ย หิ้วมาเต็มไม้เต็มมือเลย สวัสดีครับป้านิ่ม จ้า สวัสดี ได้อะไรมาฝากป้าบ้างล่ะ อ๋อ แม่จัดแต่เมนูที่ป้าชอบนะครับ มีปลาส้มแล้วก็หน่อไม้ แล้วก็ไส้กรอกนะครับ แม่ฝากความคิดถึงป้าด้วยนะครับ อ๋อ จ้า ป้าขอบใจนะ โอ้โห แม่พีเนี่ยน่ารักมากเลย มาทีไรก็ไม่เคยลืมป้าว่าป้าชอบอะไร ใช่ครับ แม่บ่นคิดถึงป้าอยู่ตลอดเวลาเลย เมื่อรู้ว่าผมอยากจะมาหาป้าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แม่รีบเตรียมของใหญ่เลยนะครับป้า ป้ายิ่งฟังก็ยิ่งตื่นเต้น ป้าอยากจะรู้แล้วละสิว่า ข้างในกล่องนะ มีอะไรบ้าง ครับ ก็มีหลายอย่างนะครับป้า อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ แล้วก็มีผักต่างๆ ที่ป้าเคยชอบทาน จ้า งั้นป้าขอเปิดดูหน่อยนะ อุ๊ย โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยพี่ ครับ แม่น่ะจัดอย่างรู้ใจป้าเลยนะครับ ทั้งแม่ฝากความมาบอกอีกว่า ฝากให้ป้าดูแลผมดีๆด้วยนะครับ อ๋อ ได้อยู่แล้วจ้า พลีมาหาป้า ขนาดนี้แล้ว ป้าจะดูแลให้ดีที่สุด ตามที่แม่ขอร้องไว้ก็แล้วกัน ครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับป้า แม่ก็พูดไปตามมารยาทผู้ใหญ่ คงจะเคยชินที่เห็นผมยังเป็นเด็กอยู่ แต่ตอนนี้ผมโตแล้วนะครับป้า ผมสามารถดูแลตัวเองได้แล้ว ป้าก็เห็นว่าหลานชายของป้าน่ะ โตขึ้นมาเป็นหนุ่มเต็มวัยแล้วนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วล่ะพี่ ตอนนี้ผมอายุ 21 ปีแล้วนะคะป้า ผมพร้อมที่จะทำงานเต็มที่เลยนะคะป้า จัดไปเลยหลานรักของป้า งานที่เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย แต่ก่อนที่จะไปทำงาน เราต้องพักผ่อน เอาแรงให้เต็มที่ก่อนนะ ไหนๆพรีก็มาถึงป้าที่นี่แล้ว ก็พักอยู่ที่นี่กับป้าเลยก็แล้วกัน แล้วค่อยหาโอกาสไปหาเช่าห้องที่อื่นต่อ ถ้าพีสนใจอยากจะแยกห้องจากป้าน่ะ อ๋อ ครับ ผมต้องคงอาศัยป้าแล้วล่ะครับ ป้านิ่ม คง ไม่ว่าอะไรผมนะครับที่ผมมารบกวน พื้นที่ ห้องเช่าเล็กๆของป้าอยู่ ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ป้าน่ะเต็มใจ ป้ารู้ แล้วยิ่งแม่ของพีเนี่ย ยิ่งมีความหวังกับป้า ให้ป้าคอยดูแลพรีให้ดีๆป้าจะทำตามหน้าที่ของคนเป็นป้า ให้แม่ของพรีเนี่ยไว้วางใจป้าก็แล้วกัน แต่ก่อนอื่น พรีเพิ่งกลับมาจากบ้านนอกใหม่ๆดูสิเนื้อตัวเหนียวไปหมดแล้วไปอาบน้ำอาบท่าก่อน แล้วค่อยมาหากินข้าวกินปลาพร้อมกันกับป้าจะดีกว่าไหม ครับป้ากว่าผมจะนั่งรถมาถึงป้าได้นะครับ เล่นเอาผมเกือบตายเลยนะครับป้า ผมปวดหลังปวดก้นไปหมดเลยนะครับ มันก็ธรรมดาแหละพรี การนั่งรถเดินทางมาครั้งแรกอ่ะใครยังไม่เคยชินก็จะมีอาการแบบนี้กันทุกคนนั่นแหละ ป้าก็เคยเป็นสมัยแต่ก่อนป้าเข้ากรุงเทพมาใหม่ๆ ป้าก็ยอมแพ้เลยกับการนั่งรถในเวลาหลายชั่วโมงขนาดนี้ แต่ทุกวันนี้ป้าชินแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยพรีจะชินไปเอง ถ้าพรีตั้งใจทำงาน แล้วตั้งใจเก็บเงินพรีก็น่าจะได้รถส่วนตัวขับกลับบ้านได้อย่างสบายแล้วนะ จริงครับป้าผมก็มีความตั้งใจและมีความหวังไว้อย่างนั้นแหละครับว่าจะตั้งใจหาเงินเก็บเงินเก็บทองไว้ซื้อรถสักคัน เพื่อที่จะได้เดินทางกลับบ้านอย่างสบายเอาเป็นว่า ชีวิตเดินทางเข้ากรุงเทพ เป็นบทชีวิตที่พรีน่ะต้องเรียนรู้ ประสบการณ์และก็จดจำเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราน่ะ ตั้งใจทำงานมากขึ้นครับผม เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับป้า ได้เลยจ้ะเดี๋ยวป้าจะเตรียมของไว้รอนะเดี๋ยวป้าจะเอากับข้าวของฝากพวกที่แม่ฝากมาให้ป้าเนี่ย ไปทำเมนูอร่อยให้กิน ครับผม ในระหว่างที่พีไปอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ ผมก็ได้ยินเสียงป้านิ่ม ได้รื้อกล่อง หรือหาเมนูที่จะทำให้ผมกินครับ ในระหว่างที่ผมนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ ในช่วงที่ผมกำลังฟินในห้องน้ำของป้านิ่มนั้นผมก็ได้กลิ่นสบู่หอมฟลุ้งเต็มไปทั่วห้องน้ำเลยครับ สบู่ที่ป้านิ่มใช้หอมมากๆเลยนะครับ มีเสน่ห์ของกลิ่นหอมเป็นของผู้หญิง ที่ ป้านิ่มนั้นคงจะชอบกลิ่นนี้น่าดู ผมถูสบู่ไปมาวนอยู่หลายรอบ ผมเองก็รู้สึกว่าชื่นใจมากๆครับ และไม่อยากจะเดินออกจากห้องน้ำไปตอนนี้เลยครับ ด้วยความที่ผมกำลังฟินกลิ่นหอมๆของสบู่แชมพูของป้าที่เคยใช้ ก่อนหน้านี้ ที่ผมจะมาถึง ผมมาถึงห้องของป้านิ่ม ในช่วงเวลาตอนเย็นๆครับผม เพราะผมนั้นได้ใช้เวลานั่งรถตู้มาในตอนกลางวัน เพราะผมเห็นว่าตอนกลางวันนั้นจะทำให้ผมเดินทางสะดวก แล้วผมเองก็ได้ถือโอกาสได้ชมวิวอยู่ข้างทางในตลอดระหว่างที่ผมได้นั่งรถตู้ มากรุงเทพครับ ผมดีใจและมีความตื่นเต้นมากๆครับ ก่อนที่ผมจะเข้ากรุง ผมเองมีความรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ใจสั่นเต้นแรงและรัวตลอดทาง และผมก็อยากจะเห็นป้านิ่มเต็มทีแล้วครับ ด้วยความที่ผมนั้นไม่ได้เห็นป้านิ่มมานาน ผมได้ยินข่าวว่าป้านิ่มนั้น เพิ่งจะเปลี่ยนงานใหม่ด้วยซ้ำไป แต่ผมก็ยังไม่กล้าถาม ป้านิ่มในตอนนี้หรอกครับ เพราะผมคิดว่า ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ที่ผมจะ ถามในเรื่องงานป้านิ่มตอนนี้ ผมคิดว่าผมจะ พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับทางบ้านจะดีกว่าครับ เพราะป้านิ่มคงจะคิดถึงบ้านมากเหมือนกัน หลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วครับ โดยเฉพาะเรื่องแม่ของผมนั่นเองที่บ่นบอกว่าคิดถึงป้านิ่มอยู่ตลอดเวลา และผม มาถึงป้านิ่มคราวนี้ ผมก็ได้เห็นป้านิ่มบ่นว่าคิดถึงแม่เหมือนกันครับ ผมเห็นป้านิ่มยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยน ด้วยความที่ป้านิ่มนั้นมีความรักให้กับผมมาตั้งแต่เด็ก ความเอาใจใส่ดูแลผมนั้น ก็ไม่เคยขาดหายไปเลยครับ ไม่แตกต่างอะไรเลยจากการที่อยู่บ้าน ที่เคยดูแลผมมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ป้านิ่มก็ยังเหมือนเดิมครับผม ผมเชื่อเลยว่าป้านิ่มนั้น ยัง มีความสวยและเก่ง และที่สำคัญความสัมพันธ์ดีๆให้กับผมนั้นป้านิ่มก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ ห้องของป้าเนี่ยสวยมากเลยนะครับ จ้า หลังจากที่ผม ได้ฟินอาบน้ำในห้องน้ำอย่างเต็มที่แล้ว ผมก็เดินออกมาด้วยผ้าขนหนูตัวเดียวที่พันรอบเอวของผมครับ ผมก้าวเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยความระมัดระวังเพราะกลัวลื่น เท้าของผม ไปเหยียบผ้าเช็ดเท้าอยู่หน้าห้องน้ำ ก่อนที่จะก้าวเดินต่อไป เพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องครับ ผมดูป้านิ่มกำลังยุ่งอยู่ในครัว เพื่อทำกับข้าวให้ผมกินนั่นเองล่ะครับ ผมแอบยิ้มให้ป้านิ่มเล็กน้อยในระหว่างที่ป้านิ่มนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่ ผมภูมิใจในตัวป้านิ่มมากเลยครับ ที่ให้ความเอาใจใส่ และให้ความสำคัญกับผมขนาดนี้ ไม่ว่าผมจะอยู่ในวัยไหนก็ตามแต่ป้านิ่มนั้นก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับ เมื่อผม ได้แต่งตัวใส่เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินออกไปช่วยป้านิ่มอยู่ที่ครัว เพื่อจะจัดหาอาหารมาวางไว้ที่โต๊ะ บ้านของป้านิ่มสวยจังเลยนะครับ จ้า บ้านหลังเนี้ย ป้าเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่คนเดียว อ้าวหรอกเหรอครับป้า แล้ว ป้า ก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหนมาล่ะครับ อ๋อ ป้าไปอยู่ในซอยถัดไปโน่น ป้าหนีออกจากคนเยอะ ป้าไม่ชอบคนเยอะน่ะ ป้ารู้สึกอึดอัดยังไงบอกไม่ถูก มันอยู่ในเขตชุมชนด้วยแหละ ครับ ผมว่าอยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับป้า เงียบสงบบรรยากาศก็ดี คนไม่เยอะด้วย ผมก็ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละครับป้า จริงเหรอพี่ จริงสิครับป้า บรรยากาศตอนกลางคืนเงียบสงบแบบนี้ ถ้าเป็นผมนะป้า ผมเนี่ย จะนอนตื่นสายๆในทุกๆวันหยุดทุกวันเลยนะครับ ป้าก็ทำเป็นนิสัยแล้วล่ะนะ พลี ทุกๆวันหยุดอ่ะ ป้าชอบตื่นสาย เพราะว่าไม่รีบทำอะไรน่ะ แล้วก็ไม่มีธุระไปข้างนอกด้วย และอีกอย่าง ป้าน่ะอยากพักผ่อนในวันหยุดเยอะๆ จะได้มีแรงทำงานยังไงล่ะ ครับผม ป้าของผมอ่ะขยันอยู่แล้วครับ ผมเชื่อ ว่าใครน่ะ ก็มาหยุดป้าของผมไม่ได้หรอกครับ จริงสินะ แหม มาหาป้าเนี่ยปากหวานใส่ป้าเลยนะ ครับ ก็ผมไม่ได้อ้อนป้ามานานแล้วนี่ครับ ผมก็อยากจะทำอะไรเพื่อจะเอาใจป้าบ้าง เผื่อว่าป้าจะได้รู้สึกดี เมื่อมีเวลาอยู่กับผมยังไงล่ะครับ จ้า หลานชายที่น่ารักของป้า เอานี่ ถือแกงหน่อไม้ ไปตั้งไว้ที่โต๊ะ ป้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ระวังระวังล่ะ มันร้อนนะ ครับผม ป้าตักแกงหน่อไม้ใส่ถ้วยชามใบใหญ่ให้กับผมถือไปวางไว้ที่โต๊ะกับข้าว แล้วอีกเมนู ป้าก็ได้ทอดไข่เจียวให้กับผมกิน และอีกเมนูหนึ่ง ป้าก็ได้ทอดส้มปลาให้กับผมกินครับ ตามเมนูที่แม่ของผมได้จัดมา ให้ป้า ผมเองก็รู้สึกตื้นตันและดีใจมากๆ ที่ป้านั้น จัดอาหารเมนูโปรดของแม่แล้วก็ป้าให้ผมกินครับ ผมหวังว่า เย็นนี้ผมจะทานข้าวกับป้า ได้อร่อยอย่างเต็มอิ่มและมีความสุขมากๆ เมื่อผมได้นั่งรอป้าอยู่ที่โต๊ะอาหาร ป้าของผมเอง ก็ ถือเหยือกน้ำมาวางไว้พร้อมดื่มครับ ทานข้าวสิพรี ป้าทำเองกับมือเลยนะ เดี๋ยวจะเย็นซะหมด ครับผม เสียงป้าเรียกผมทานข้าวหลังจากที่ผมได้อาบน้ำและพักผ่อนตามอัธยาศัย มาสักครู่หนึ่งแล้วครับ ผม กลับมีความรู้สึกว่า ผมนั้น สงสัยกับบรรยากาศ ในบ้านเช่าเล็กๆของป้าครับ เหมือนว่าผมนั้นขาดใครสักคน ผมเลยถามป้ากลับไปว่า ป้าครับ ป้าอยู่คนเดียวจริงๆเหรอครับ อ้าว แล้วจะให้ป้าอยู่กับใครล่ะ พลี ก็เห็นป้าอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ ครับ ผมคิดว่าป้านั้น มีคนอื่นมาอยู่ด้วยแล้วนะครับ เปล่า ป้ายังไม่มีใครหรอก ตั้งแต่ป้า ย้ายที่ทำงานใหม่ แล้วก็เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ป้าก็ไม่มีใครมาอยู่ด้วย แต่ก่อนหน้านี้ป้าก็มีเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนนะ แต่เขาอะ ไปมีสามีแล้ว ป้าก็เลยต้องได้อยู่คนเดียวแบบนี้แหละ ล่ะครับป้า ป้านิ่มของผมนี่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ไม่ยอมมีแฟนสักที ป้าไม่รู้ว่าจะมองใครน่ะ พลี ป้าไม่มีความไว้ใจใครเลย ในย่านเนี้ย มันน่ากลัว ป้าเลยไม่กล้าที่จะไว้วางใจใคร และไม่กล้าที่จะคบใครน่ะ ป้าดีใจนะ ที่ได้พีมาอยู่เป็นเพื่อนป้า ป้าจะได้อุ่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในระหว่างที่ป้านั้น เดินทางไปทำงาน ครับผม ในระหว่างที่ป้าไปทำงาน ผมก็อยู่ในระหว่างช่วงรองาน แล้วผมจะจัดการและดูแลห้องบ้านเช่าให้ป้านี้ อย่างปลอดภัยเลยนะครับ รับรองว่าผมจะจัดการให้สะอาดเอี่ยมไปเลยครับผม จ้าจ้าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้พลี ใจเย็นๆป้าน่ะไม่รีบหรอก เรื่องทำงานบ้านเรื่องห้องเนี่ยอย่างที่พลีเห็นนั่นแหละ ป้าไม่ค่อยมีเวลามาทำความสะอาดหรอก วันๆก็ทำแต่งาน กว่าจะถึงวันหยุดก็ คงโน่นเนี่ยตั้ง6 วัน หรือบางวัน หรือบางสัปดาห์ป้าก็ไม่ได้หยุดเลย ครับผมเข้าใจป้านะครับ ว่าป้าต้องทำงานหนัก ไว้หลังจากนี้ ในห้อง และก็บ้านหลังนี้ จะเป็นความรับผิดชอบของผมเองนะคะป้า เดี๋ยวผมจะจัดการให้ จ้า อ่ะ นี่เดี๋ยวป้าตักให้นะ แกงหน่อไม้หอม อร่อย ป้าแกงใส่เห็ดเผาะ แล้วก็ใส่ยอดชะอมด้วยแหละ หอมกลมกล่อมเลยนะ พรี ครับผม อร่อยจริงด้วยครับ ได้กลิ่นของยอดชะอม แล้วก็เห็ดเผาะ มันเข้ากันดีเลยนะครับป้า ใช่ เมนูที่ป้าฝันไว้อยากกินมานานแล้ว มาถึงวันนี้ป้าก็ได้กินตามใจ สมอยากจะกินแล้วล่ะ พรี ครับ ผมดีใจที่ป้าชอบ แม่ก็หวังว่า อย่างนั้นเหมือนกันครับ หวังว่าป้าคงจะฝันอยากจะกินเมนูนี้มานานแล้ว เพราะว่าแม่เข้าใจว่าที่กรุงเทพนั้น มันหาซื้อได้ยากมากเลยครับ โดยเฉพาะอาหารอีสานที่หากินยากนะคะป้า ใช่จ้ะ พรีพูดถูกแล้ว หลังจากนั้นผมก็ได้กินข้าวกับป้า อย่างอร็ดอร่อย ผมกับป้าซดน้ำแกงหน่อไม้ ใส่ยอดชะอม อย่างภูมิใจ และได้ลิ้มรสจากรสชาติในแต่ละคำอย่างตื่นเต้นมากเลยครับ เราสองคนได้นั่งทานข้าวในมื้อเย็น ผมกับป้าได้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันอย่างดีครับ ด้วยความรักความผูกพันที่เราทั้งสองคนเคยมีให้กันมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก ป้าเองก็ยังเป็นสาวอยู่ครับ ในตอนนี้ป้าของผมก็มีอายุแค่ 40 ปีต้นๆเองครับ และป้าเองก็คงความโสดมาตลอด จนผมเองนี่ทึ่งในความรู้สึกของป้าเลยทันที ที่ป้าผมนั้นยังโสดอยู่ครับ จนถึงป่านนี้แล้วป้าของผมนั้นยังไม่มีแฟนเลย ผมภูมิใจและยอมรับในใจของป้าจริงๆครับ ว่าป้าของผมนั้นมีจิตใจที่แข็งแรง และหนักแน่นเข้มแข็งพอที่จะยืนด้วยตัวเองได้ ผมรู้สึกเขินอายป้าของผมมากครับ แบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียว เมื่อเห็นป้าของผมนั้นตักอาหารให้ผม ในแต่ละช้อนกลาง ผมเองก็รู้สึก ตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกครับ ผมได้นั่งทานข้าวกับป้านิ่มสองคน ในระหว่างที่พวกเราทานข้าวด้วยกันนั้น ผมก็ได้ถือโอกาสได้พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับทางแม่ที่บ้าน แล้วก็สารทุกข์สุขดิบที่บ้านนอกของผมให้ป้าฟังครับ ส่วนป้าเองก็พูดคุยในเรื่องการงานและใช้ชีวิตประจำวันในกรุงเทพให้ผมฟัง ต่างคนต่างพูดเม้ามอยให้กันฟังอย่างสนุกสนาน ในระหว่างที่ผมได้พูดคุยกับป้านั้น ผมก็ได้สบสายตากับป้า และยิ้มมีเสียงหัวเราะให้กันอย่างมีความสุขครับ บางครั้งผมก็เก็บความรู้สึกผมไม่อยู่เหมือนกัน จนป้านิ่มนั้น ถามผมขึ้นมาว่าทำไมหน้าเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูล่ะพลี ครับ คงเป็นเพราะว่าผมดีใจมากนะคะป้าที่ได้มานั่งกินข้าวอยู่กับป้า2 ต่อ 2ในห้องแบบนี้ อยู่กับป้าเนี่ยทำเป็นยังกับไม่เคยอยู่นะ ก็ ครับ ก็ตอนนั้นป้าอยู่กับผมตอนผมเป็นเด็กนี่ครับแต่ตอนนี้ผมโตเป็นหนุ่มใหญ่แล้วนะครับป้า เสียงป้าพีนั้นหัวเราะให้กับผมเบาๆอีกครั้งครับยิ่งทำให้ผมนั้นรู้สึกเขินอาย ป้าอย่างที่สุดเลยครับผมเองก็แค่ยิ้มอ่อนๆและตั้งใจทานข้าวให้หมดครับครู่หนึ่งเหมือนว่าป้าจะมองผมออกว่าผมนั้นเขินอายป้าอยู่จริงๆ ป้าเลย ยื่นมือ มาสะกิดมือผมครับ ผมเองก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ครับเมื่อ ได้เห็นป้านั้นยื่นมือมาสะกิดมือผมเบาๆ แล้วก็ยิ้มชวนให้ผมนั้นมองสบสายตาป้าอีกครั้งในตอนนั้นผมตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกและผม ก็พูดอะไรไม่ออกด้วยครับ ผมได้แต่มองป้าด้วยความรักที่ผมมีให้กับป้าอยู่ในใจผมแล้ว และผมเองก็เห็นป้าใส่เสื้อคอกว้าง ในระหว่างที่ป้านั้นทานข้าวกับผมอยู่ครับโดยเฉพาะเวลาป้าได้โน้มตัวก้มลงเล็กน้อย ผมสามารถมองเห็นผิวขาวเนียนอยู่ระหว่างไหล่ต้นคอของป้าอย่างชัดเจนผมแทบจะตักข้าวกินเองไม่ได้เลยครับ ตอนนั้นผมรู้ตัวเองว่าใจผมสั่นมากและรู้สึกว่ามือสั่นเล็กน้อยเหมือนกับว่าผมนั้นมีความตื่นเต้น และสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับเมื่อเจอสิ่งสวยงามอยู่ต่อหน้าต่อตาตัวเอง สิ่งสวยงามที่ผมมองนั้นเป็นป้าของผมที่ป้ายังมีความสาวความสวย สดใส เหมือนสาวๆ ด้วยความที่ป้านั้นยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนนั่นเองครับจึงทำให้ป้านั้นมีความสวยสะดุดตาผม ในมื้อนี้ครับ แล้วผมก็มองเห็นจิตใจของป้านั้นใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือชอบช่วยเหลือผมในเวลาที่ผม ลำบาก และให้ที่พักพิงอาศัยผมนั่นเองล่ะครับ ผมแพ้ในความดีของป้าที่ป้าดีกับผมมากเกินไปจนผมนั้นทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียวถึงแม้ว่าผมจะเป็นหลานชายของป้าแท้ๆก็ตามแต่เมื่อผมได้มาขอที่พักพิงอาศัยกับป้าชั่วคราวผมเองก็มีความรู้สึกเกรงใจป้าอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ ที่จะใช้ชีวิตและวางตัวอยู่กับป้า ในบ้านเช่าหลังเล็กๆแห่งนี้ถึงแม้ว่าป้านั้น จะไม่ใช่สาวๆตามที่ผมเคยเห็นทั่วไปแต่ป้านั้นก็มีหน้าตา ที่หน้าตาอ่อนเหมือนสาวๆหน้าตาของป้าเด็กมากเลยครับ ทำให้ผมนั้นติดใจในความสวยของป้าอยู่ไม่น้อยเหมือนกันเวลาผมมองป้าทีไรผมก็ทึ่งและตื่นเต้นและแอบยิ้มเบาๆโดยไม่รู้ตัวครับ ป้าคงไม่รู้หรอกว่าความสวยของป้านั้นสามารถดึงดูดใจผมให้ผมมองป้า อย่างไม่กล้าส่ายสายตาไปที่อื่นเลยครับ ผมกำลังคิดอยู่กับป้าตัวเองแบบไม่ได้ตั้งใจ ผมรู้ตัวดีครับในทันทีที่ผมได้เข้ามาอยู่กับป้า ได้สักพักหนึ่งแล้วทันทีที่ผมนั้น ได้ทานข้าวอิ่มผมก็ได้ช่วยป้า หยิบแก้วน้ำถ้วยจานชาม ไปล้างที่ในครัวครับในระหว่างที่ผมช่วยป้าของผมนั้นผม ก็ได้หยิบถ้วย ชามใหญ่ที่ใส่แกงหน่อไม้ผมนำไปล้าง ป้าของผมนั้น ถึงกับดึงมือผมไว้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพลีอย่าเพิ่งเอาถ้วยชามใบใหญ่นี้ไปเดี๋ยวป้าจัดการนำไปล้างเองนะพี่ไม่ต้องทำหรอกนะพี่ไปนั่งที่โต๊ะรอป้าจะดีกว่าหรือไม่ก็ ไปนอนรอป้าในห้อง พักผ่อนอย่างสบายๆเดี๋ยวพวกเนี้ยป้าจัดการเองนะ ไม่เป็นไรหรอกครับป้าผมบอกป้าแล้วไงครับ ว่าเรื่องในงานบ้านงานครัว เรื่องทั้งหมดในบ้าน เช่าหลังเล็กๆแห่งนี้ผมจะขอจัดการเองเพียงคนเดียวครับ ป้า แค่ทำงานในแต่ละวันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะครับป้าให้ผมจัดการเถอะนะครับ อย่างนั้นเหรองั้น ป้าขอบใจนะ ก็ได้จ้ะ ครับถ้างั้นป้าก็ไปนอนดูทีวีรอผม พักผ่อนตามสบายเถอะนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการล้างถ้วยชามพวกนี้เองครับ จ้ะ ถ้างั้นป้าขอฝากด้วยนะพรี ได้ครับป้า ตามสบายเลยครับ จากนั้นป้าของผมก็ไปนอนดูทีวีที่ป้านั้นได้จัดมุมเล็กๆไว้นั่งเล่นพักผ่อนดูทีวีตามอัธยาศัย ป้านั้นชอบเซอร์ไพรส์ผมอีกครั้งครับทำให้ผมยิ่งรู้สึกรักป้ามากขึ้น จนผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนป้ายังไงดีหมด หลังจากที่ผมได้ล้างถ้วยล้างชามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผม ก็ได้เข้าไปที่ในห้องของตัวเองที่ป้าของผมนั้นได้จัดไว้ สำหรับผมโดยเฉพาะในห้องนอนของผมกว้างมากครับมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ข้างในในห้องของผมมีที่นอนนุ่มๆอยู่ขนาด6ฟุตสำหรับนอนอยู่หลายคนครับผม แต่ไม่รู้ว่าทำไมในห้องนี้ป้าถึงได้จัดที่นอน ให้กับผมถึงขนาด6ฟุต คงจะเห็นว่าผมนั้นเป็นผู้ชายแล้วน่าจะชอบพื้นที่กว้างใหญ่ ผมเองก็รู้สึกชอบเหมือนกันนะครับเพราะมันกว้างใหญ่ดีทำให้ผมนั้น ได้นอนถนัดมากขึ้น ถึงมันจะกว้างใหญ่ไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับผมแอบยิ้มอ่อนๆก่อนที่ป้าผมจะตามมาดูห้องนอนกับผม เป็นไงล่ะพลีชอบหรือเปล่าเห็นห้องนอนแล้วชอบที่นอนไหม ป้าน่ะจัดเอาใจพลีเลยนะ ป้ารู้ว่าพลีน่ะนอนดิ้นตอนกลางคืน ป้าเลยจัดที่นอนให้ ขนาดใหญ่เลยแหละ ครับ ถูกใจผมมากเลยครับป้า สวย แล้วก็น่าจะนอนหลับสบายด้วยครับ ป้าเปิดพัดลมและเปิดไฟทิ้งไว้ให้ทำให้บรรยากาศในห้อง เย็นสบาย ในค่ำคืนนี้ ขอให้พลีน่ะนอนหลับฝันดีนะ ครับผม ป้าขอตัวไปนอนพักผ่อนที่ห้องก่อน วันนี้เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วครับ ฝันดีนะพลีครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับป้า มีอะไรอีกเหรอพี่ คือว่าผม อยากจะขอบคุณป้านะครับ ป้าก็นึกว่าเรื่องอะไร จ้า ตั้งแต่มาถึงเนี่ย ขอบคุณป้ากี่รอบแล้วนะเนี่ย พักผ่อนตามสบายเถอะจ้ะพลี พรุ่งนี้เรามีงานอื่นต้องทำต่อเยอะแยะ ครับผม เมื่อผมเห็นป้านิ่มกำลังจะละตัวเดินออกไปจากผมในระหว่างที่อยู่ในห้องนอนของผม มีแค่ผมกับป้านิ่มเพียงแค่สองคนครับ ด้วยความที่คุ้นเคยและสนิทกันมาก่อนแล้ว ผมเองก็ไม่เคยได้อยู่กับป้านิ่มแบบนี้มานานแล้วครับ ผมจึงรู้สึกตื่นเต้น และใจเต้นแรงมากขึ้น ในหัวของผม มัน มีแวบเข้ามาช่วงหนึ่งที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกรักป้านิ่มมาก เหมือนกับผมนั้นจะควบคุมสติและความรู้สึกของตัวเองไม่อยู่สำหรับผมในตอนนั้น ไม่ว่าผมแล้วก็ป้านิ่มจะเคยผ่านเรื่องราวอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็ตามแต่ ผมเองก็ไม่สนหรอกครับ ในช่วงเวลานี้ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปมากแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเหมือนเป็นคนรู้ใจป้านิ่มไปแล้วครับ เมื่อผมได้มาอยู่ในบ้านเช่าด้วยกันกับป้า ผมพยายามแล้วพยายามอีกที่จะควบคุมสติและความรู้สึกของตัวเองดีๆ แต่ผมนั้น ก็ ไม่สามารถทำได้ครับ เพราะผมเห็นป้านิ่มนั้นจับมือสะกิดมือผมในช่วงผมกินข้าวอยู่ด้วยกัน ผมเองก็รู้แล้วว่าป้านิ่มของผมนั้นคงจะต้องการอะไรสักอย่างจากผม ผมเองนั้นก็อยากจะให้คำตอบป้านิ่มอยู่เหมือนกันว่า เพื่อป้านิ่มนั้นจะได้มีความสุข มีอะไรเหรอพลีเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมยังไม่เข้านอนอีก ป้าจะกลับห้องแล้วนะ ป้าอยู่คุยและอยู่เป็นเพื่อนผมสักพักได้หรือเปล่าครับ ผมรู้สึก ไม่ค่อยชินห้องเท่าไหร่นะครับ อ๋ออย่างนั้นเองเหรอได้สิ ป้ายิ้มให้กับผมอ่อนๆอีกครั้ง ก่อนที่ป้านั้น จะลงมานั่งอยู่ที่นอนในห้องนอนกับผมครับผมเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมผมยังต้องการป้ามาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าตัวเองนั้นโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว จากนั้นผมก็ได้ยื่นมือไปจับมือป้า ด้วยความที่ผมนั้นอยากสัมผัสผิวพรรณป้า มานานมากแล้วครับ ยิ่งเห็นป้าผิวขาวเนียน ผมก็ยิ่งอยากจะอยู่ใกล้ป้ามากขึ้น ผมอยากจะให้คำตอบป้า ว่าผมนั้นต้องการอะไร ส่วนป้านั้นได้แต่สบสายตาให้กับผม และในใจป้าก็คงอยากจะรู้คำตอบ กับผมอยู่เหมือนกันว่าผมนั้นจะให้คำตอบป้า ว่ายังไง แล้วป้าเองก็ได้แต่สบสายตาแล้วก็ยิ้มให้ผมอ่อนๆ เพื่อรอฟังคำตอบจากผม ว่าผมนั้นกำลังตอบป้าว่ายังไงครับ การสบสายตาป้านิ่มนานๆทำให้ผมนั้นใจหวั่นไหวมากขึ้น ผมได้โน้มตัวเข้าไปกอดป้าอย่างไม่รู้ตัวครับ ในอ้อมอกของป้าที่ผมได้สัมผัสมันอบอุ่นมาก เหมือนเป็นแม่คนที่สองของผมในตอนนี้เลยนะครับ ด้วยความที่ป้านั้นให้ความสนใจเอาใจใส่ผม ดูแลผมเป็นอย่างดีแทนแม่ของผม ในตอนนี้ ป้าเหมือนเป็นแม่คนที่สองของผมแล้วนะครับ ที่ต้องรับผิดชอบในตัวของผม และต้องดูแลผมตลอดไป จนกว่าจะเห็นผมนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน และได้รถกระบะสักหนึ่งคัน ขับเดินทางกลับบ้าน เพื่อให้แม่นั้นได้เชยชม ความสามารถของผมนั่นเองครับ ความรู้สึกตอนนั้น ผมยิ่งรู้สึกดี และจริงใจกับป้ามากๆครับ ที่ป้านั้นได้ช่วยให้ผมมีแรงบันดาลใจ ที่จะสู้งานในกรุงเทพมากขึ้น แล้วป้าก็ให้ทุกอย่าง กับผมอย่างเต็มที่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ป้าเป็นคนที่ให้ความฝันของผม เป็นแรงบันดาลใจให้กับผม ให้ผมนั้นได้ลุกสู้อยู่กับป้าตลอดเวลา ผมมีความสุขมากๆครับ ตลอดเรื่อยมา ผมนั้นได้ทำงานอยู่กับป้า และผมเองก็เริ่มมีเงินเก็บก้อนใหญ่ แล้วผมเองก็ได้นำเงินทุนที่ผมได้เก็บมาเกือบจะสำเร็จแล้วครับ ผมกำลังจะสานฝันตัวเองต่อไปในระหว่างที่ผมนั้นได้อยู่กับป้า เพื่อที่จะให้ป้านั้นได้ผลักดันผมไปสู่แห่งความสำเร็จครับ สวัสดีครับผม